สวัสดีครับ จากสวนกุหลาบ ทิพย์ขริณทร์นะครับ วันนี้ทางสวนจะแนะนำสายพันธุ์ของกุหลาบเลื้อยนะครับ สำหรับใครที่ชอบความหอมนะครับ ตัวแรกเลยขอแนะนำอับบาฮัมดาร์บี้นะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่า ดาร์บี้ ตัวนี้จะเป็นกุหลาบ กึ่งกึ่งเลื้อยนะครับ ต้นจะไม่สูงมากแต่สามารถทำมาเป็น จัดเป็นซุ้มได้ อาจจะสูงประมาณสัก ไม่เกิน 2 เมตร นะครับ ลักษณะกลีบดอกเขาจะซ้อน กลีบดอกออกเป็นสีชมพูนะครับ กลีบแน่นแล้วก็กลิ่นหอมมาก สำหรับใครที่สนใจกุหลาบหอม กุหลาบเลื้อยสามารถหามาปลูกได้นะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวที่2โอเทโล ตัวนี้เป็นกุหลาบเลื้อยสูง สามารถขึ้นได้ 3-4 เมตรเลยนะครับ กลีบดอกซ้อนสีชมพู บานเย็นนะครับ กลิ่นหอมมากครับ หอมแรงมากตัวนี้ สวยมากนะครับตัวนี้ ลำดับต่อไปครับ ต้นที่3 แองเจล่าครับ ตัวนี้จะออกลักษณะเป็นช่อ เป็นพวงเลยนะครับ จะมีกลิ่นหอม แต่ลักษณะดอกจะไม่ซ้อนแล้วก็ดอกไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ออกเป็นช่อเลยครับ ตัวนี้เลื้อยสูงครับ นี่ครับ ถ้าต้นเล็กๆก็ดอกก็จะน้อยตามไป ต้นใหญ่ดอกก็จะเพิ่มปริมาณตามขนาดต้นนะครับ ลำดับต่อไปครับ อีฟลีนครับ หรืออีฟลีนแล้วแต่เรียกกันนะครับ ตัวนี้เป็นสี ออกครีม กลิ่นหอม หอมแรงพอสมควรครับ กลีบดอกซ้อนในระดับหนึ่ง ตัวนี้เป็นเลื้อย ขึ้นได้ประมาณ 2-3 เมตรครับ ลำดับต่อไปครับเป็น กุหลาบเลื้อยสีเหลือง กลีบซ้อนนะครับ ตัวนี้แกแฮมโทมัส ตัวนี้เลื้อยสูงนะครับ จริงๆแล้วสายพันธุ์ของแกแฮมโทมัสนี้จะเลื้อยไม่สูงมาก แต่เนื่องด้วยอากาศทางประเทศไทยร้อน ทำให้ตัวแกแฮมโทมัสเนี่ย เลื้อยขึ้นไปค่อนข้างสูง ประมาณ 4 เมตร 3 เมตร 4 เมตรนี่ขึ้นได้สบายๆเลยครับ ตัวนี้กลิ่นจะหอมอ่อนๆนะครับกลิ่นไม่แรงมากครับ ดอกดกครับ แต่บางพื้นที่เนี่ยเพราะว่าดอกเขาจะ อาจจะไม่ดกมากแล้วแต่พื้นที่ แต่ เท่าที่ปลูกมาก็ดอกใช้ได้เลยครับ ต่อไปครับ ตัว Mary Rose ตัวนี้เป็นเลื้อยสูงออกสีชมพู สายพันธุ์จะเป็นกลีบที่ซ้อนค่อนข้างเยอะ แต่พอมาประเทศไทย กลีบเขาก็ จะซ้อนน้อยลงนะครับ ตัวนี้มีกลิ่นหอมค่อนข้างแรง แล้วก็เป็นเลื้อยสูงครับ สามารถหามาปลูกได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ กุหลาบเลื้อยสีแดงสดเลยนะครับ ตัวนี้จากฝรั่งเศส ชื่อว่าเลดอีเดน ต้นถ้าสมบูรณ์มากๆนะครับ จะออกช่อหนึ่งประมาณ 7 ดอกเลยครับ ดอกใหญ่ แต่ลักษณะดอกจะออกเป็นห่อห่อหุ้มๆหน่อยจะไม่ค่อยบาน นอกจากได้แดดที่จัดจริงๆครับ ดอกถึงจะบานออกครับ ตัวนี้มีความสวยสำหรับคนที่ชอบสีแดงสดแล้วก็เลื้อยสูงนะครับ นี่ครับดอกเขาจะเป็นห่อห่อหุ้มๆหน่อยครับ แต่ออกเป็นช่อสวยมากครับ เลื้อยสูงเลยครับตัวนี้ 4 เมตร 4 เมตรกว่านี่สบายสบายเลยครับ สามารถจับทำเป็นซุ้มได้ เช่นเดียวกันครับ ตัวต่อไปครับ กุหลาบเลื้อยสีขาวนะครับ แคร์ออสติน จากประเทศอังกฤษนะครับของลุงเดวิสออสติน ตัวนี้มีสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอม หอมอ่อนๆนะครับ นี่แหละครับจะออกเป็นสีขาว กลีบซ้อน ค่อนข้างแน่นนะครับ ตัวต่อไปครับคริสโตเฟอร์มาโรครับ ตัวนี้เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยสีชมพู กลีบซ้อนแน่นลักษณะใบจะเป็นใบมันเลยนะครับ กลิ่นหอมหอม ในระดับหนึ่งเลยนะครับ หอมแรงจัดว่าหอมแรงเลยครับ สวยครับตัวนี้เลี้ยงง่าย ดอกดก นี่ครับคริสโตเฟอร์มาโร สำหรับคนที่เริ่มปลูกกุหลาบหรือหัดเลี้ยงสามารถหามาเลี้ยงได้ครับ ตัวต่อไปครับ กุหลาบเลื้อยเยอรมันนะครับ จากเยอรมัน คอเดสจูบิลี่ ลักษณะดอกจะกลีบซ้อนแน่นเลยครับ ดอกใหญ่ กลิ่นหอมแรง ก้านดอกแข็ง อันนี้เลื้อยสูง 3 เมตร 4 เมตรขึ้นได้ครับ จากเยอรมันครับตอนนี้แนะนำเลยครับ ดอกใหญ่มาก ถ้าสมบูรณ์จริงๆนี่ดอกเท่าๆฝ่ามือเราเลยครับ สวยมากครับ หามาปลูกหามา เลี้ยงดูแลกันนะครับ โอเคครับ 10 สายพันธุ์ที่แนะนำนะครับ สวนกุหลาบยังมีสายพันธุ์กุหลาบเลื้อยและกุหลาบพุ่มอีกหลายชนิดนะครับ ยังไงอย่าลืม ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ทางสวนจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้ลูกค้าได้ เลือก แล้วก็นำไปปลูกกันนะครับ จะมีคำแนะนำจากสวน อีก เยอะแยะมากมายนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม รับฟังรับชม สวัสดีครับ